ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ channel วิเคราะห์บอลคิวทองมาบองบอลโดยผมอาจารย์เคนโด Kendokoty จอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเมื่อครับวันนี้เป็นวันอังคารที่ 26 มกราคม 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้นะครับผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์นะครับไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับหรือว่าใครที่จะติดตามอาจารย์เคนโดที่หน้า Facebook นะครับก็ add friend ไปที่เคนโดโคตี้ได้เลยนะครับหรือว่าใครจะติดตามอาจารย์เคนโดที่หน้าเพจของอาจารย์เคนโดนะครับทีเด็ดหลังโกรายวันนะครับตอนนี้อาจารย์เคนโดมีเพจใหม่แล้วนะครับติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะครับอาจารย์จะลงทีเด็ดไว้ให้ทุกๆวันเลยนะครับ และมีการอัปเดตข่าวสารให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆวันนะครับสำหรับคิวทองมาวางบอลในวันนี้นะครับอาจารย์เคนโดจะพาไปวิเคราะห์กับศึก ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ2คู่2ตัวเช่นเคยนะครับวันนี้ เราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างนิวคาสเซิลนะครับพบกับลีดยูไนเต็ดนะครับ ตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับ ลงเตะมาแล้ว19นัดชนะ5เสมอ4แพ้10เสีย18ได้18เสีย32นะครับมี19คะแนนนะครับรั้งอันดับ16ของตารางขณะนี้นะครับส่วนลีดยูไนเต็ดนะครับลงเตะมาแล้ว18นัดชนะ7เสมอ2แพ้9ได้30เสีย34มี23คะแนนรั้งอันดับ12ของตารางในขณะนี้นะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับ เสมอ1แพ้4ส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของลีดยูไนเต็ดนะครับชนะ2แพ้3ทุกถ้วยทุกรายการนะครับส่วนสถิติที่เคยเจอกันมานะครับย้อนไปดูสัก5นัดนะครับเป็นลีดชนะนิวคาสเซิล 3-2 นิวคาสเซิลชนะลีด 2-0 ลีดแพ้นิวคาสเซิล 0-2 นิวคาสเซิลเสมอลีด 1-1 และนัดล่าสุดเป็นลีดชนะนิวคาสเซิล5-2นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้นะครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นอาการกำลังดูป้อแป้มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพราะ8เกมหลังสุดในลีกนะครับไม่ชนะใครเลยนะครับและแพ้ไปถึง6เกมด้วยกันเลยนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับลีดผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นยังเอาแน่นอนอะไรไม่ได้เลยนะครับเหมือนกันนะครับเกมในลีก6เกมหลังสุด เป็นการสลับแพ้และชนะมาอย่างละ3เกมด้วยกันนะครับวันนี้ต้องบุกมาเจอกับทีมที่กำลังบู่พอๆกันนะครับ คงจะใส่กันสนุกสูสีแน่นอนครับวันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้ลีดเป็นต่อครึ่ง-10นะครับครึ่ง-96ต่อกับเสียน้ำ98ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์เคนโด Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองนิวคาสเซิลไปดีกว่าครับ วันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับ ทีมตอนนี้ต้องการแต้มอย่างมากนะครับ เพื่อเรียกความมั่นใจกลับสู่ทีมให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ วันนี้น่าจะวิ่งสู้ฟัดแน่ๆครับ จึงดูแล้วไม่น่าแพ้ครับ โอกาสที่จะออกเสมอเป็นไปได้มากที่สุดเลยนะครับ วันนี้ลีดเองก็ไม่ใช่ว่าจะดีอะไรมากนะครับ จึงให้ลองไปดีกว่าครับคู่นี้ ส่วนคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างเซาท์แฮมป์ตันพบกับอาร์เซนอลนะครับ ไปดูตารางการแข่งขัน ของทั้งคู่นะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับลงเตะมาแล้ว 18 นัด ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 5 ได้ 26 เสีย 21 มี 29 คะแนนรั้งอันดับ 10 ของตารางขณะนี้นะครับ ส่วนอาร์เซนอลทีมเยือนนะครับ ลงเตะมาแล้ว 19 นัด ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 8 ได้ 23 เสีย 19 มี 27 คะแนนรั้งอันดับ 11 ของตารางขณะนี้นะครับ ไปดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนนะครับ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ทุกทั่วทุกรายการเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสถิติของทั้งคู่นะครับ ย้อนกลับไปดูสัก 5 นัดนะครับ ที่เคยเจอกันมา เป็นอาร์เซนอลชนะเซา 2-0 อาร์เซนอลเสมอเซา 2-2 เซาแพ้อาร์เซนอล 0-2 อาร์เซนอลเสมอเซา 1-1 และนัดล่าสุดเป็นบอลถ้วยนะครับเซาท์แฮมป์ตันชนะอาร์เซนอลไป 1-0 ครับ ส่วนความน่าจะเป็นในวันนี้นะครับ เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น เฉพาะในลีกนะครับ ดูแผ่วๆไปเยอะเหมือนกันนะครับ เกมในลีก 6 เกมหลังสุด เก็บชัยมาได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับ แต่จะหนักไปทางเสมอทั้งส่วนมากนะครับ ส่วนทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับ ผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ดูจะกระเตื้องขึ้นมาบ้างนะครับ เพราะเกมในลีก 5 เกมหลังสุด พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับ และยังเก็บชัยมาได้ถึง 4 เกมด้วยกันนะครับ ฟอร์มถือว่าเริ่มดีขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้ แต่วันนี้ต้องบุกมาเจอทีมที่เล่นในบ้านได้ดีนะครับ ทีมหนึ่งเลยนะครับ และแถมนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้ ให้กับเซาท์แฮมป์ตันในบอลถ้วยมาแล้วด้วยนะครับ 1-0 นะครับ วันนี้จึงดูไม่ง่ายเหมือนกันครับ ที่จะบุกมาเก็บชัยได้นะครับ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้อาร์เซนอลเป็นต่อปป-10นะครับป-99 ต่อกับเสียน้ำ95 นะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์เคนโด Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองเซาท์แฮมป์ตันไปดีกว่าครับ วันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับ แถมนัดล่าสุดก็เพิ่งเบียดชนะมาได้ 1-0 ในบอลถ้วยด้วยนะครับ วันนี้จึงดูแล้วน่าจะออกเสมอเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ ไม่ง่ายแน่ๆครับ ทีมเยือนที่จะบุกมาเก็บชัยในครั้งนี้นะครับ อาจารย์จึงให้ลองไปอีกคู่หนึ่งนะครับ วันนี้ สรุปผล 2 ตัววันนี้นะครับ ที่อาจารย์เคนโดให้นะครับ ก็คือ ให้ลองนิวคาสเซิลนะครับ และให้ลองเซาท์แฮมป์ตันไปครับ รับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP นะครับ หรืออยากเข้าห้อง VIP บวกๆของอาจารย์เคนโดนะครับ ก็แอดไลน์มาที่ ID Line นะครับ Kendokoty 789 ได้เลยนะครับ ที่อาจารย์เคนโดขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วนะครับ อาจารย์เคนโดก็จะดึงเข้ากลุ่มของอาจารย์แบบฟรีๆเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้แอดกันเข้ามาเยอะๆนะครับ สำหรับคิวทองมาบางบอลอาจารย์เคนโด Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ วันนี้สวัสดีครับ